จะรออะไรล่ะคะ ตัดเลยค่ะแบบนี้ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูผักที่อยู่ด้านหลังยายแมวนะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ผักชีแบบนี้ งามใช่ไหมคะ งามค่ะ แล้วแบบนี้ล่ะคะ แบบนี้ก็งามค่ะ แล้วแบบนี้ล่ะคะ แบบนี้ก็งามค่ะ แต่ว่างามเกินแล้วนะคะ งามจนสุดแล้วนะคะก็คือขั้นต่อไปของเขาก็คือ โทรมแล้วก็ตายในที่สุดนะคะ จะรออะไรล่ะคะ ตัดเลยค่ะแบบนี้ ตัดแบบนี้เลยค่ะ ตัดให้หมดเลยนะคะ งามใช่ไหมคะ งามแบบนี้ต้องตัดให้หมดค่ะ หลังจากที่เราตัดจนหมดแล้วนะคะ ตัดเพื่ออะไร ตัดเพื่อให้เขาแตกออกมาใหม่นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะ รับรองนะคะ หลังจากที่เราตัดแล้วเราก็จะบำรุงเขาเล็กน้อยนะคะยายแมวจะใส่ขี้วัวแห้งโรยไปเลยค่ะ หลังจากนี้ก็เพิ่มดินให้เขาเล็กน้อยนะคะ ก็จะเป็นทั้งดินทั้งแกลบนะคะ ที่ยายแมวหมักไว้นะคะโรยไปทั่วๆเลยนะคะ บำรุงเขาใหม่นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเขานะคะเขาก็จะโทรมแล้วก็ตายนะคะ แต่ถ้าเราตัดเขาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกออกมาใหม่นะคะ ก็จะมียอดผักชีงามๆสวยๆอ่อนๆให้เราเก็บกินนะคะ ง่ายมากเลยนะคะสำหรับการดูแลต้นพืชต้นไม้ของเรานะคะ นี่ก็เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากกันนะคะ หลังจากที่เราใส่ดินเสร็จเพิ่มดินเสร็จเราก็ทำการรดน้ำนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะ ถ้าเราตัดแล้วไม่มีการรดน้ำนะคะ ปล่อยแห้งปล่อยทิ้ง รับรองไม่รอดนะคะ จะต้องรดน้ำทุกวันเลยนะคะ เพื่อให้เขาแตกไวๆนะคะ ประมาณ10วันเขาก็จะแตกออกมาใหม่ค่ะ อย่าลืมนะคะ เราจะต้องหมั่นรดน้ำเขานะคะรดทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็วันเว้นวันก็ได้นะคะ อีกประมาณ10วันเขาก็จะเริ่มแตกออกมานะคะ แต่ถ้าเราไม่รดนะคะ รับรองตายแน่ๆค่ะ ค่ะ แล้วอีกไม่นานเขาก็จะแตกแล้วก็จะงามแบบนี้นะคะ เราก็จะมียอดผักชี อ่อนๆสดๆนะคะ เก็บกินสดๆได้ตลอดเวลานะคะ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากทางช่องที่นำมาฝากนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้นำไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งในทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้แดดจัดแดดร้อนอากาศร้อนก็อย่าตากแดดให้มากนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพเพื่อตัวเราเองค่ะ